นะ
ไม่ถึง
เออคือมันไม่ใช่อ่ะ
แก่ไป ขนาดไม่พอดี
มันแต่ละคนเขามีความโดดเด่นต่างกันออกไป
ไม่งั้นเขา ไม่ได้ เขาไม่อย่างนี้หรอกถูกป่ะไม่งั้นเขาไม่ดังไปขนาดนี้หรอกถ้าเขาไม่
อืม จะเป็นคนที่ขึ้นลงมากเรื่องอารมณ์ในชีวิตเนี่ย
ทำ แต่คือน่าสงสารคือเพราะว่าเขาไม่ได้มีโอกาสได้เติบโตเป็นเด็กอ่ะเขาไม่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตเป็นเด็กอ่ะคือเขาเข้ามาในวงการนี้ด้วยอายุที่น้อยมากแล้วพอซิงเกิ่ลแรกออกมาเป็นซิงเกิลที่ฮิตเลย
อืม ใช
เพลงอะไรอ่ะเพลงแรกเพลงแรกเพลง
ซึ่งเขากลายเป็นชั่ว
อะไร
Baby One More Time
Baby One More Time
รอ
ซึ่งกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในพริบตาเลยอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วคือเขาไม่มีโอกาสได้
แล้วเจอความกดดันเยอะมากอะวินนี่ในชีวิตอะ
ใช่ คือแบบสงสารเขามากอ่ะ
โดนคนว่าคนอะไรแบบเยอะมากอะ
อยากดูแบบไอเนี้ยประวัติชีวิตเขาอะ
คือ ที่เราโดนกันนี่คงแบบไม่ถึง 10% ของ
จิบจิบอ่ะเออ
<laughs> ของเขาอะ
เราจะมาแค่เล็บขบของปัญหาเขาอะ
เออ
เล็บขบปัญหาของเราเท่ากับเล็บขบของวินนี่สเปีย ลติประจำวันวันนี้
ก็ชอบชอบมาก
หรือกาเท่าเล็บขบของคุณโล
เมื่อไหร่ที่เครียดจงคิดว่ามันเป็นแค่เล็บขบของพี่
ขบ ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้มันเป็นแค่เล็บขบ
เออเออ
วินนี่ยังทำได้เราต้อง
ของ
เออ
ทำได้อะไรเงี้ย
เราไปแค่เล็บขบเขาทำไมเราทำไม่ได้
เลี่ยนนะ
ดูต่ำด้อยและเหม็นเน่าเลย
เล็บขบของวินนี่สเปียเท่านั้น
ดูเป็นหนองๆอะ
ไม่ใช่ละ
คนครับต้องอดทนนะครับเพราะว่าปัญหาของเราเนี่ยมีปัญหากับเล็บขบของวินนี่สเปียเองครับดูดีเนาะ งง ยังไงอะ
โอ้
เฮ้ยมัน
อัดเปล่า
สติแตกไปเลยนะเนี่ย
She's so lucky, she's a star.
พูดไปเล่นไป
But she
จิต
เพลง
cries,
สีน้ำบ๊วยเหรอ
เขาฮิตมากเลยนะนู่น
cries, cries in her lonely heart again. If there's nothing missing in my life,
งานแดนซ์ที่แบบเปิดตลอดเลยอะ
then why do
ของเพลงวินนี่
เออ these tears come at night?
จะมี Baby One More Time Crazy
เออ
You drive me crazy
I just can't sleep. I'm so excited.
ส่งจังเย็นเหงื่อกันว่า
I'm in too deep.
อุ๊บ
ชอบหมดเลยอ่ะร้องได้หมดเลยเพลงวิทนี่อ่ะ
เฮ้ยอัลบั้มใหม่แบบมันมากเลยนะ
ที่อัลบั้มเก่าๆอ่ะ พวก Womanizer เหรอ
เออ Circus อะไรอย่างเงี้ย
ไม่นานอุ้มไม่นานอุ้มไม่นาน
เฮ้ย The
โอ้วอ
นี่
road
จะวัด
แต่เพลง
ร้องไปร้องมามันจะ
อา วอจะวัดวะอาโอ้วอจะวะ
เป็นเนี้ยเดี๋ยวไออุมมานายอุมมานายร้องไปร้องมามันจะเหมือนเพลง The Circle of Life The Lion King อะอุมมานายเดจินาบาบา
ไม่อ่ะ
เดมาลายเดจินาบาบา
ขอโทษ
เดลายเดจินาบาบาเฮ้ นี่ของชีวิต
ว่าจะ
มันเป็นภาษาไทยนะเพราะว่า
ว่าจะ อาเราอะไรอ่ะว่าจะว่าอา
Womanizer
งูมัน
Womanizer นะอ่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 ะไม่รู้แล้วร้อง
ว่าอา
รอนอย่าร้องดีกว่ามันจะกลายเป็น The Lion King ตลอดเลยอะขอร้อง
อุ้มเอา Womanizer
มันจะกลายเป็นแบบ
อุ้มมานายอุ้มมา
The Circle of Life
นายอุ้มมานาย อุ้มมานายอุ้มมานาย
แต่เพลงคล้ายริฮันน่ามากอะเพลงอัลบั้มของ
ริฮานน่าก็ร้องเพลง Circle of Life เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงแบบ
เรียนหน้านี่
ดนตรีอะไรอย่างเงี้ยดนตรีจังหวะ
ไลออนคิง มันนี่ยังไม่ดังเลย
อมมะนาวอมมะนาว
อร่อยเนาะ
อะไรอันเนี้ยเหรอ
เผือก
ร้องไปร้องมาจะเป็นอมมะนาวอมมะนาวแล้วไม่รู้อะไรรอนนะ
อืม
อีกที่สำหรับ
อืมบายอ่ะ
อมมะนาวซะอมมะนาวซะ
ต้ม
อืม
อมมะนาวจะอมมะนาวสิอมมะนาวสิอมมะนาว
อมมะนาวค่ะ
ว่าจะว่าสิอมมะนาว
ม้วน
เอาหน่อยเอาจากไหน
ม้วนจะม้วนสิอมมะนาวอมมะนาว
เฮ้ย ม้วนอะไร อย่านะ
เอาขนมที่ไหนอะ
นู่นไง
ตรงนู้นนะพี่ตา
อืม
อ๋อ
แต่ถ้าถ้วยเอาขนมเอาตรงไหนเนี่ย
อร่อยอ่ะ
ที่เดิมครับแต่เป็นจานน่าจะได้
I don't
แต่คุยตอนกินข้าวมันสนุกทุกครั้งตั้งแต่ AF ตั้งแต่รุ่นเรียน AF เลยเนาะมันว่าโต๊ะกินข้าวอ่ะ
เอาลองสนุกคนเดียวหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่นะ
คนอื่นเขาเฉยๆนะ
นี่เหรอ
จริงๆโบยเฉยป่ะบนโต๊ะอาหารไม่ได้สนุกอะไรมากนะ
อะไรนะ อะไรเหรอ อืม
เฉยๆนะ
อะไรนะ
โดยเฉพาะเวลาหลอนพูดเนี่ยยิ่งไม่สนุกเลย
ไม่เฉยๆนะพี่นัทเนาะบนโต๊ะอาหารไม่ได้สนุกอะไรมาก
อืม เงินเงินแหละ
สนุกยังไงอะ
เอาตัวอีก
อืม
แค่ค่าเวลาไปแค่นั้น
อืม
โอ้ยไม่ใช่
พี่ดี วันบ้าต้องเรียนที่ญี่ปุ่นนั่นแหละ
ฮะ
ต้องเรียน
เอาเราไป summer ที่
ที่ญี่ปุ่น
Japan
เราก็จำไม่ได้แต่ไม่พอ เราไปไหหลำกันก่อนไหมไห
ไปนิวยอร์ก
ไหหลำไม่มีตังค์เลยอะแล้วก็
หลำไหหลำ จริงเหรอ
เรียนเรียน
แล้วเนี่ยพุทธศาสนาวันอาทิตย์จะดีที่สุดละ
มันพุธ มันพุธได้ไหมอะ
เอาฮะ
มันพุธได้ปะ
ไม่ได้เขาสอนวันพุธเรียนไม่ฟรีวันอาทิตย์จะเรียนฟรีเพราะพุทธศาสนาวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ก็จะสอนเด็กฟรีไง
มันพุธมันเกิดร้อนอะ อ๋อโอเค อ๋อเพราะว่ามันหยุดใช่ไหมอะ
เมื่อก่อนโบเคยไปสอนที่วัดไทยอ่ะสอนภาษาไทยเด็ก
ซัมเมอร์
สอนภาษาไทย
ตายละ
เรียนคอร์สพิเศษกันที่เกาหลีกันเถอะ
ๆตัวเองยังไม่ค่อยจะรอดเลยแต่ว่าคือสอนเด็กอนุบาลอะไรเงี้ยก็ไก่สระอะไรเงี้ยพวกสระพวก
อืม
แอบอ่านป้ายตลอดเพราะจำไม่ได้เหมือนกัน
เนี่ย
สอนเด็กๆน่ารัก
เฮ้ยมันเหลือแต่แอปเปิลผัก <laughs> มันดูเป็นผักมากเลยนะไม่น่าจะเป็นผลไม้เลยแอปเปิลเขียวเนี่ย
เว้ยลืมรดต้นไม้
มันดีต่อสุขภาพนะ
อืม
อืม
อมมะนาว
แต่รสชาติ
อม
จะอม
มันแบบบาดใจเรามาก
มะนาวอมมะนาวอมมะนาว
มันเปรี้ยว
โอ้จะว่า
เปรี้ยวแบบ
อมมะนาวอมมะนาว
จะว่า
อมมะนาวสิอมมะนาวเอาอมสิ
โอ้ชื่อว่าพี่จีนอมมะนาวพี่จีนพี่จีนสิอมมะนาว
<laughs> แกนั่นแหละแกอยากกินไม่ใช่เหรอ
อมมะนาวสิอมมะนาว
แล้วก็เอาขี้มือตัวเองไปให้คนอื่นกินต่อ
อ่า
ตลกดีว่ะ
เมื่อคืนนี้เราจะทำอะไรดี
เราดูใครได้ไปดูคอน
ร้องเพลงให้ได้ไง
ใครได้ไปดูคอนเสิร์ตที่บียอนเซ่มาที่เมืองไทยบ้างปะ
แล้วนึกไว้คร่าวๆก็ดีนะแล้วมานั่งคุยกันว่าแบบสมมุติว่าถ้าตัวเองแบบเพลงจะใส่อะไร
อมมะนาวนี่แหละ
เพราะมันมีเพลงรวมที่เราก็
จะเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ใช่
ต้องเรียนเนื้อด้วยเรียน
อมมะนาวนี่แหละดีแล้ว
พิมนึกถึงแบบเพลงรวมอันเนี้ยถ้ามันมีจังหวะหยุดมีจังหวะ acting อะไรเงี้ยมันก็ดี
เพราะเพลงรวมถ้าพรุ่งนี้อัดได้หลายๆคนก็อัดไปเลยอ่ะอัดเสียงคนอื่นไปด้วย
เพลงรวมกับเพลงต้ามีจังหวะหยุดจังหวะ acting ได้ อยู่ดีจะหยุด acting หยุดหยุดอะไรเงี้ยได้ แต่เพลงคนอื่นเนี่ยยังนึกอยู่
เพลงรวมเนี่ยเพลงรถไฟเหรอ
เออเพราะมันน่ารักไงมันอยู่ดีๆมันจะหยุด เต้นเต้นหยุดหรือหยุด acting หยุดพูดนิดหน่อยอะไรเงี้ย ขำๆก็ได้
นี่คือรถไฟ
ไม่ไปไม่มีปลายทาง
ไม่ได้ปลายทางหากใครอ้างว้างคนพบกัน
หากใครอ้างว้าง ร้องทำไมเขารู้จักกันไหมเนี่ย
เราก็ขึ้น
รู้แล้วแล้วมีเหมือนกัน
แล้วเราจะเริ่มต้นเพลงด้วยอะไร
อืม
เราลองมาอยากฟังคำว่ารักช่วย
ไม่ช่วย
เพลงเดียวกัน
รถไฟรถไฟแล่นมา รถไฟรถไฟแล่นมาดีใจจะได้พบตาดีใจจะได้พบ
ตึงตึง
อ๋อเพราะว่าไฟเล่นมา
ตา รถไฟแล่นมาพาตาพาตามาหาพวกเรา
ถ้าเล่นไปจะพบยายได้ใช่ป่ะ อืม
ปูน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 จึกจักจึกจักจึกจักใช่ปะเราอนุบาลเลยปูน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 
เก่งจังอารางวัลไปลูก
จึกจักจึกจักจึกจัก
อมมะนาวให้มะนาวให้มะนาวไปอม
รถไฟรถไฟแล่นมา
อมมะนาวนะอมมะนาว
รถไฟรถไฟแล่นมาต้องชวนเพื่อนไปเล่นรถไฟแล้วก็ร้องเพลงนี้ทุกครั้งอ่ะจริงๆจำได้เลยเด็กๆอ่ะ
อืม ตอนเด็กๆไง ไม่เราไม่เคยได้ยินเพลงนี้
โอเค
เราแค่ได้ยินเพลงเมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นเจอจ้า
ถูกต้อง
นี่โรงเรียนเราไม่ได้สอนนะเราไปงานเข้าค่ายของโรงเรียนน้องชายเราถึงได้ร้องเป็น
ได้ฉันเข้าใจ
ให้แต่เขาบอกเดี๋ยวเสื้อผ้าก็มาวันนี้ใช่ไหม
เธอกับฉันนำ
เออ
เราจะเอา
มา
เราต้องคิดเลยอ่ะ
มาแบบไหนดีอะเออเสื้อผ้า
เสื้อผ้าวันนี้เลยเหรอ
เอาล็อกๆไปเลยดิ
อืม ดำดำโทนดำ
เสื้อผ้ามาวันนี้เลยเหรอ
โทนดำ
อืม
พี่กุ้งเหรอ
อีกนี้
ดำเหรอ
เออ
จริงไม่จำเป็นต้องดำ
ดำขาวอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าคิดชื่ออัลบั้ม
ก็ได้
เฟรนอะ
แล้วว่าเอาให้มัน
Friendship Party
Rock Party
เราจะยังเอาคำว่า welcome อยู่ปะที่มัน
เออ
ไม่แต่ว่าไม่ใช่
มี M กับ 2อ่ะ
Friend แล้วดิ
เออว่ะ
นี่นะเราจะยังว่า welcome อยู่ปะหรือว่าตัดทิ้งไปเลย
ไม่มี
เอาเป็น
ไม่มีอ่ะ
แล้ว
เอาตัดไปเลยเดี๋ยวเปลี่ยนวันใหม่ละ
Friends
ถ้ามันมี M กับ 2 ด้วยก็ดีไงแต่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรเนี่ย
เฟรนที่สีใสกำลังเหมาะ
ฮะ
Friends on the Rock ไม่ใช่ละ
M กับ
เอ้ย
2 ใช่ไหม
ก็ไม่เลวนะ
อืม
แล้ว Friends on the Rock เนี่ย
Friends on the Rock เนี่ย
มันร็อก เออก็ดี แต่จริงๆชื่อทีมก็เป็น M2 ก็ได้นี่หว่าที่คิดให้มันเยอะทำไม
นั่งบนหินถ่าย
ฮะ
นั่งบนหินถ่าย
Friend on the Rock
อะไรอ่ะ
ก็ Friend on the Rock ไง
เหมือน
แปลลงตรงตัวมาก
Friend on the Rock เพื่อน
เหมือนละ
นั่ง
นั่งบนหินถ่ายบนหิน Friend on the Rock
อ๋อ
อะไรนะ
เออต้องหาหน่อยแล้วแหละเพราะชื่อมันไม่เยอะด้วยสิ
ไปนั่งอย่างเงี้ย
แต่ถ้ามีคำว่าล็อกในชื่ออัลบั้มก็ดีนะ
อืม
จะได้รู้คอนเซปต์อัลบั้มไปเลยไงว่าเป็น
มันเป็นร็อกนะ
School of Rock ตามไป
แนวร็อก แต่ School of Rock ก็น่ารักดีนะ
แต่มันจะซ้ำกับอะไรสักอย่างปะ
เออแต่งตัวเป็นนักเรียน
อ๋อมันซ้ำกับไอ้นั่นไง หนัง
มันมาจากชื่อหนังนั่นแหละ ที่พูดขึ้นมา
ครับแม่
School of Rock
Friend to rock rock to friend
โอเคครับผม
Rock Party
Friend M2 learn to rock อ่ะกูจะไปแย่งไมเคิล learn to rock เขาทำไมเนี่ย
M2M ไม่ใช่แหละ
Oh my
Pretty pretty boy I love you
pretty boy I love you
like I never ever loved no one
I
Me for you
before you.
เดี๋ยวแอบเดาแล้วแอบเดาแล้ว แกะแกะเลย
She's so lucky She's so sad
<laughs> คือพอบอกนี่แบบเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
Early morning
คือจะนึกว่าจีนเขาร้อง แบบอะไร power
she wake up
ใช่นึกถึงว่า
power audition อะไร
knock
แบบ
เงี้ย
เออ
knock
ไม่
เออ
knock on the door แล้วมีเคาะประตูด้วยนะ
เขาเองด้วยเหรอ
เนี้ย
จริงเหรอ
ตึงเงี้ย แต่ไม่รู้จำไม่ได้ว่าเคาะยังไง
เฮ้ย เคยรู้มุกวินนี่ป่ะ ที่แบบ knock knock
Who's there?
knock knock
Who's there?
Oops I did it again
เออ
เคยได้ยินป่ะ
มันจำได้ไม่เคยได้เลยจริงว่า
เด็กเรียนซัมเมอร์เขาเล่นกันนะ
ทำไงดีอ่ะ ไม่รู้เรื่อง
มันเป็นมุกเด็กเรียนซัมเมอร์เขาเล่นกันนะเราก็คงจะไม่รู้
สงสัยต้องขอตังค์แม่ไปซัมเมอร์บ้างนะเนี่ยไม่รู้เรื่อง
จะได้เอามุกมาเล่นกับเขาบ้าง เราลองเล่นดูดิ knock knock
พี่ก๊อฟ
อ๋อ
knock knock มีปลาร้าบ่
มันคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ย
เอาใหม่ดิเล่นใหม่ดิไม่รู้เรื่องงง
อุ๊ย เราอย่าให้เขาเล่นใหม่เลยเพราะเล่นไปก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยรู้ดิรู้ดิ
อาจะรู้อาจะรู้
knock knock
Who's there?
เอาไป
เอาใหม่
เอาไป knock knock
Who's there?
knock knock
Who's there?
Oops I did it again
อะไรวะ
get ป่ะ Oops I did it again
อะไรวะ
ก็
แปล
มันเป็นเพลงวิทนี่ไง
ก๊อกก๊อก
คือที่นู่นมันจะมี
นั่นใคร
เขาเรียกว่ามุก knock knock คือบอกถามว่า
เออ
knock knock who's there แล้วก็จะตอบอะไรกวนๆ knock knock ก็คือ
น็อกน็อกคืออะไรอ่ะเคาะประตูเหรอ
เออ knock knock
เคาะ ประตู
อ๋อ
ก็ who's there
คือใครอ่ะเออ
มันคือใคร
เออแล้วส่วนใหญ่ก็จะมีแบบคำตอบที่แบบกวนๆอย่างเช่นแบบว่า
ใครอ่ะ
your mom หรืออะไรเงี้ยใช่ป่ะหรือแบบว่า อย่างเช่นอะไร knock knock joke มันก็มีเยอะมากเลย
โยมามนี่เราก็รู้นะเรา
เออ
อ๋อรู้
รู้เรารู้
โยมาม
แต่เมื่อกี้ที่พี่นัททำก็คือพี่นัททำ
มอ
knock knock who's there แล้วพี่นัทก็ knock knock อีกทีนึงก็ who's there แบบ oops I did it again ก็คือชื่อเพลงของ Britney ชื่อว่า oops I did it again ใช่ไหมแล้ว oops I did it again แปลว่า oops ทำไปอีกแล้วอะไรเงี้ยทำไปอีกทีนึงก็คือเหมือนว่า
เอ อ
knock knock สองทีไง
คือมันเป็น character ของบริตนี่ด้วยว่าเออ
เออ oops I did it again อะไรเงี้ย
นี่เราไปคิดมุกแบบ
แบบดิซี่ดิซี่
มุกคนไทยอ่ะ
พุทธศาสนาวันอาทิตย์กัน เราไปคิดมุกพุทธศาสนาวันอาทิตย์ของเราไหม
เอ้ย
โอเคเราจะสู้อุ๊บไอ้ดิดเกน
ก๊อกก๊อก
พี่ก๊อก
ทำดีได้ดี ไม่เกี่ยวนะ